ไม่รู้ไปกดถูกแอปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะคะอาจจะแปลกๆสวยๆไปบ้างแต่อย่าตกใจนะคะ <laughs> การของพี่วี นะคะกว่าพี่วีจะจบได้ ใช้เวลาตั้งนานนะคะเพราะนั้นคือเราทำอ่ะ เห็นไหมโดนอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่สอนนะคะแล้วก็เมื่อเช้านะคะช่วงเช้ากันไม่ได้ไปบ้านใครเลยนะก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะบอกมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆนะคะน้องป๋อมแปมบอกหนูไม่รู้จะทำยังไงถึงจะผ่านพี่ใจเย็นๆอย่างหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะ แต่ของพี่ไก่เขาก็ไม่ได้แจ้งอะไรมานะไม่ได้แจ้งอะไรมาแต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราเองก็ทักทายกับยายอ้วนนะคะสวัสดีค่ะคุณยายอ้วนค่ะนะคะขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจเนาะนะคะก็ตั้งใจว่าจะไปนะคะแล้วก็มีใครอีกสักคนหนึ่งนะคะ พี่สอนนะคะบอกสวัสดีครับกับพี่ลำดวนถิ่นทากับพี่วันเพ็ญด้วยนะคะพี่วันเพ็ญบอกว่ามาทักทายค่ะขอบคุณมากๆเลยพี่วันเพ็ญที่มาส่งกำลังใจให้กับน้องไก่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ธีรนายบอกว่าเบตงก็ตกค่ะหนึ่งถ้าเกิดว่าเรา เขาเรียกอะไรถูกจำกัดแล้วนะคะแล้ว ออกมาแล้วนะคะ โดนใหม่ทีนี้มันจะแบบเยอะกว่าเดิมไหมอะไรไหวในคอมเมนต์นั้นๆจะไม่ค่อยโยงถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ค่อยโยงเนาะนะคะแต่ในมือถือบางทีอ่ะ พิมพ์ช่องของเราก็จะมีค่าการเข้าถึงที่ดีเนาะนะคะช่องเราน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะก็เลยคิดว่าต้องเปิดบ้านทุกวันนะคะพี่ทัศนีสายบุญบอกสวัสดีพี่สอนค่ะนะคะพี่ชัยทีก็บอกสวัสดีครับคุณทัศนีสายบุญนะคะยายอ้วนก็บอกว่าสวัสดีจากคุณสังวานนะคะพี่ลำตามนะคะสวัสดีค่ะคุณเริ่มทำตามนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนใหม่มานะคะเดี๋ยวไก่จะขออนุญาตอีกสัก2 นาทีไก่จะขออนุญาตคือไก่ก็ยัง มุ่งหวังนะคะว่า ค่าการเข้าถึงเข้าเยอะๆนะคะก็จะทำให้ เขาเรียกอะไรอะช่องของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะเวียนกันมาส่งกำลังใจนะคะก็เป็น วันที่เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันที่คนไทยเชื้อสายจีนนะคะเราก็ต้องไปประเมินตัวเราเองว่าช่องเนี้ยเขียวมากเขียวน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกดก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราดูช่องนี้ไว้ดีๆนะคะ ก็วันนี้ก็มีเสียงฟ้าร้องนะคะแต่ก็ตอนเย็นก็ ประมาณว่าไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรก็เลยพอดีได้ต้นมะนาวมาก็เลยไปนั่งค่ะเพราะว่า ไก่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน <laughs> นะคะก็เลยช่วงเช้าก็จะยุ่งนิดจะใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยในการที่จะ ทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะโทรศัพท์นี้คือจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะแต่พอไปแล้วไปเจอสวัสดีค่ะพี่สานะคะน้องปุ้ยปุ้ยบอกส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่พิกุลก็ทักทายกับน้องดาวเริ่มทำตามสวัสดีค่ะน้องต้นทักทายกับน้องดาวเองนะคะอันนี้ไก่ก็เลยอ่ะโอเคถ้าคืออย่างนั้นก็คือไม่ได้ก็ไม่พิมพ์นะคะไม่ได้ก็ไม่พิมพ์แต่นี่คือน้องบีบีนะคะเสื้อสวยมากเลยค่ะพี่ไก่อ๋อเป็นเสื้อรุ่น เป็นเสื้อรุ่นนะคะ นะ สำคัญสำหรับทุกๆคนเนาะพอไม่เจอกันนะคะก็คิดถึงกันนะคะก็ถามหากันเนาะคนนู้นไปไหนคนนี้ยังอยู่ไหมคนนี้ไปพี่ไก่เพิ่งมาเป็นสีเขียวได้ไม่นานนะคะได้ไม่นานเนาะตอนนี้ก็คือเป็นสีเขียวตอนนี้คือช่องนะคะอยากได้เพื่อนก็เลยจะเป็นกำลังใจให้กับน้องป๋อมแปมเนาะนะคะทำให้สนุกในทุกๆวันน่ะที่เราทำนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าน้องป๋อมแปมก็วันนี้ก็จะเปิดบ้าน เปิด บ้านร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะวันนี้ คอมพี่กุลเนาะสวัสดีพี่พิกุลคนสวยครับนะคะพี่วิชัยก็บอกว่าครับผมนะคะพี่แสงเดือนก็บอกสวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวปราจีนบุรีก็มีตกบ้างประปรายนะคะ คือเขาจะตกเป็นช่วงเวลานะคะ4 โมงนะคะเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีนี้ นะคะ เป็นสีนี้ไม่ได้เป็นสีเขียวนะคะเราใส่แบบเยอะๆแบบตัวหนังสือเต็มหน้าจอมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่เนาะนะคะก็เลยใช้วิธีเอาหาที่แบบเวลาบอกสวัสดีจ้าคุณลำดวนจ้านะคะสวัสดีค่ะคุณแสงเดือนนะคะ ไก่ขออันเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะรักๆกอดๆทุกๆคนนะคะเดี๋ยวพบปะเจอกันใหม่เนาะนะคะสวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้เล่าให้น้องป๋อมแปมฟังว่าเมื่อวานนี้นะคะไป บ้านหนึ่งอันนี้ปกติก็ ตัวไก่เองก็จะบอกเลยในทุกๆวันนะคะไก่แค่ทาลิปสติกนะคะอาบน้ำเสร็จนะคะ บางทีครีมที่หน้าก็ไม่ได้ทายายอ้วนบอกสวัสดีจ้าคุณต้นนะคะยายอ้วนก็บอกว่าทักทายกับ คุณดาวเริ่มทำตามเนาะสวัสดีจ้าคุณเริ่มนะคะนะคะอยากได้เพื่อนก็เลยจะเป็นกำลังใจให้กับน้องป๋อมแปมเนาะนะคะทำให้สนุกในทุกๆวันน่ะที่เราทำนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือถ้าเกิดทักทายใหม่ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนนะคะสวัสดีไหว้สวยแม่ไพลินนะคะนันวิชัยนะคะสวัสดีทักทาย พี่แสงเดือนบอกว่าสวัสดีค่ะยายลำดวนนะคะสวัสดีไหว้สวยค่ะยายเนียงนะคะยายเนียงบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ทีบอกว่าไม่ตกนะคะบอกว่าเหนื่อยพักผ่อนบ้างอี น้องต้นจะทักทายกับพี่วันเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะทักทายกับวิสัญชยาศรีมันตะด้วยสวัสดีค่ะนะคะ คือบางทีเราก็ยังอยากจะได้ยินเสียงเพื่อนเข้าใจว่าเพื่อนนะคะในหน้า ไลฟ์ในหน้าอะไรอย่างเงี้ยในหน้า ฟีดของแต่ในหน้าไลฟ์ของแต่ละคนนะไก่ก็รู้ดีค่ะยายหาฤทัยยายไทยนะคะก็สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจ้านะคะน้องดาวเริ่มทำตามทักทายกับพี่นักการนะคะสวัสดีนะคะก็ยังโอเคนะคะน้องป๋อมแปมว่าน้องคำว่ากอดนี่แหละไม่กล้ากอดเลยใช่ คือน้องจะต้องไปมุ่ง มุ่งหน้านะคะมุ่งหน้าเก็บงานเก็บเขาเรียกเก็บอะไรเก็บลูกเรือเก็บน้ำทุกวันค่ะพี่พิกุลไก่ขยัน <laughs> ขึ้นทุกวันนะคะ พี่สังมาบอกสวัสดีค่ะพี่สุพลนะคะดาวเริ่มทำตามทักทายกับน้องบีบีวราพรสวัสดีจ้านะคะแล้วก็ยายไทยก็บอกทักทายกับพี่วีระชัยนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอโทษทีค่ะพี่ไก่เพิ่งมาเป็นสีเขียวได้ไม่นานนะคะได้ไม่นานเนาะตอนนี้ก็คือเป็นสีเขียวตอนนี้คือช่องเข้าอยู่อย่างเงี้ยนะคะตั้งแต่เช้าโอ้ยสวัสดีค่ะนะคะโอ้ยแสดงว่าแรงคิดถึงของไก่แรงมากเลยนะคะพี่พิกุล <laughs> นะปกติแล้วจะไม่ได้ใช้แอปนี้นะคะแม่แอปนี้รู้สึกวิ้งมาก <laughs> พี่ไก่โดนจำกัดอะนะคะคือการที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วงนี้ที่ไม่สามารถที่จะเดินได้อะนะคะแต่ยังเปิดบ้านได้นะคะยังเข้าพี่ธีรนัยนะคะไม่ได้ เปิดโหมดมืออาชีพนะคะแต่ก็มาให้กำลังใจกับทุกๆบ้านทุกๆช่องเนาะที่พี่ธีรนัยก็เป็นแล้วหลายๆท่านเขาก็บอกว่าคือการที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะในระบบเขามีเครื่องไม้เครื่องมือให้ใช้เราก็ต้องใช้โอเคสวัสดีค่ะนะคะพี่จ๋าจารุณีทักทายกับพี่วีรชัยสวัสดีค่ะคุณวีรชัยนะคะก็เป็นอะไรที่ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะคุณปุ้ยปุ้ยนะคะพี่ลำดวนถิ่นฐานก็บอกว่าคุณวันเพ็ญทักนะคะพี่วันเพ็ญก็ทักทายกับน้องดาวเริ่มทำตามด้วยนะคะเม้นกระโดดอ่ะเพื่อนๆ <laughs> นะคะคอมเมนต์กระโดด ยายไทยทักทายกับพี่จ๋าจารุณีนะคะสวัสดีค่ะพี่วีรชัยทักทายกับน้องเพื่อนนะคะในหน้า ไลฟ์ในหน้าอะไรอย่างเงี้ยในหน้า ฟีดของแต่ในหน้าไลฟ์ของแต่ละคนนะไก่ก็รู้ตัวเราเองอ่ะเราไม่รู้นะ คือไก่พยายามนะคะจะ save ตัวเองอะค่ะก็คืออาจจะแบบทักทายอ่ะจะต้องมีชื่อของเพื่อนๆนะคะลงไปดูจูนะคะสวัสดีนะคะพี่จ๋าก็ทักทายกับพี่นักการนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องจูนทักทายกับพี่วีรชัยนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องจูนบอกเลยนะคะน้องมาลาหวานทักทายกับพี่พิกุลบอกเปิดบ้านนะครับ วันนี้นะคะเปิดบ้านใช่ <laughs> นะคะพี่แสงจะบอกสวัสดีค่ะใช่นะคะพี่สุพลคะผ้าบอกสวัสดีครับ พี่ชายที่บอกว่าขอตัวอาบน้ำก่อนครับคุณไก่ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ลำดวนบอกว่าคุณสุธีทักทายจ้านะคะสวัสดีนะคะคุณมาลาอุไรวันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเรามีความผูกพันกันมากนะคะคือช่องเดิมเนี่ยไก่อยากเปิดเดือนครึ่งเนี่ยไก่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเนาะยังไม่รู้ว่าจะต้องไปหาเพื่อนยังไงจะไปทักทายยังไงมีอยู่ในบ้านน่ะถูกต้องแล้วเราต้องรอค่ะเราต้องรอเนาะนะคะ พี่วันเพ็ญก็บอกว่าสวัสดีค่ะเยเนียงนะคะขนมหวานเนาะนะคะน้องจุนก็บอกกับ พี่ดีออนด้วยนะคะสวัสดีพี่ดีออนนะคะก็พี่นักการก็ทักทายปราจีนบุรีก็มีตกบ้างประปรายนะคะ คือเขาจะตกเป็นช่วงเวลานะคะ4 โมง ทักทายใหม่ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ สวัสดีไหว้สวยแม่ไพลินนะคะ นันวิชัยนะคะ สวัสดีทักทายค่ะทักทายกับพี่สุพลนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ น้องวันเพ็ญพี่วันเพ็ญขอโทษทีนะคะ สวัสดีทักทายคุณป๋อมแปมค่ะนะคะสวัสดีทักทายใหม่ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ สวัสดีไหว้สวยแม่ไพลินนะคะ นันวิชัยนะคะ สวัสดีทักทาย